พูดมาบูลลี่ชอบบูลลี่ก็ชอบให้บูลลี่มา
อยากฟังเพลง
ไม่ ใช่ ก็คือเออ
สื่อถึงความเลิศเลอไง
พี่ซันนี่เฮ้ยทำไมแต่งตัวกันเต็มจัง ทำไมแต่งตัวกันเต็มจัง
ใครอันนี้ใคร
อันนี้ใคร
สวัสดีค่ะโกโก้ค่ะ
เอ อ นี่เห็นไหมล่ะ
เออสวัสดีค่ะน้องไอซ์ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องกีกี้ค่ะ
สวัสดีครับแจ็คงาบนี่แค่นี้ วันนี้เราแต่งตัวเต็ม มาดูหนังปะเดี๋ยวมาดูอะไร
เฮ้ยมาทำอะไรที่โรงหนัง
อะไรอยู่ข้างหลัง
เฉลยข้างหลังแล้ว
เฮ้ย
อะไรอยู่ข้างหลัง
เห็นใครสองคนไหม
วันนี้เรามาหาปลั๊กไฟกับซันนี่ที่งาน Wedding Plan
อีกเพลน
The Series อีพี
ซีรีส์
สุดท้าย
สุดท้าย
เออ special อะไร
อ่าก็คือสเป ซ
Special episode
Special อี พี
ใช่ได้เวลาแล้วคือเราได้บัตรกันมาแล้ว
อ่าใช่นี่เห็นไหมล่ะ
อันนี้
นี่เป็นบัตรของเรานะ
ได้บัตรมาแล้ว
เรากำลังแบบกำลังจะเรากำลังจะขึ้นไป
ใช่ตื่นขึ้นไปเลยตื่นเต้นมาก
อ่ะ เออ
ได้
เริ่มต้นด้วย
ได้
เป็น The Nun
ดาวมันยากกี้
เหมือนอีก
ผมมาดู The Nun แต่สวยไงสวย
อืม
อุ๊ยลืมไปเลย
ชอบบูลลี่กันให้มาก
เออ
เธอนั้นมึงแต่งหน้าหัวใจอย่างนี้เหรอ
อ้าวมีได้นะ
เขามีความรักไอ้สัตว์แม่ชีมีความรักไม่ได้
อ้าว
แต่จมูกทรงนี้เลยเดี๋ยวนั้น
ฟัน
ตาด้วย
ฟันด้วย
ตานี้เหมือนสุดอ่ะ อย่ามองมันในตาฉันนะ มันเปลืองไฟในใจ
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
และเก่งการติดไฟอ่ะ แม่จะเจอมีไว้เนี่ยเป็นมีไม่จะเจอ
เต็มหมดยังไง
ขอเพลงสำหรับงานแต่งหน่อยนะเดี๋ยว
อ่ะเออขอหนึ่งบทเพลง
งานแต่งเหรอ
ข้างรักนั้นเหนือ ข้างรักน้ำเนื้อ
Love is normal เพลงใหม่ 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 Love is normal
ร้องเอ้ยยังไม่ว่าเลยร้องต่อร้องต่อ
L O V E
มัน
แปลว่า love
I love you love มันแปลว่ารัก Is love is love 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 is love is love me ยังไม่จบเลยเพลงเมื่อกี้อะเอาใหม่
อันที่ร้องเมื่อกี้คือเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยใช่ไหม
เพลงใหม่ของใช่บอกไม่ได้ว่าใช่ของบอกไฟบอกได้
ของปลั๊กไฟ
บอก
ชื่อเพลงว่า Love is normal
เฮ้ยแต่ว่าอะไร
อ่ะเดี๋ยวจะมันคำแปลอยู่ในเพลงคำแปลอยู่ในเพลงรอฟัง
แต่ว่าอะไรเดี๋ยวรอดูคำแปลในเพลง
พี่คอคอพี่เป็นอะไรคะทำไมเนื้อหลุดมาเลย เนื้อ เฮ้ยทำไมถึงมีกางเกงด้วย
อ่ะ
ข้างในมีอะไร
คุณพี่จะฟังเพลงไหมคะ
ฟัง
จ้างหนูมาเท่าไหร่ทำไมถึงไม่ฟัง
ฟังฟัง
ต้องสู้ ต้องสู้ถึงจะชนะ
ใช่ใหม่เลยเพลงนี้เป็นเพลงเพลงใหม่ ชื่อเพลงว่า Love is normal
เออโอเค
She is animal.
ชอบบูลลี่กันมากเลยเดี๋ยวมายืนตรงนี้บ้างนะ
She is a human a human She is a human
มาอีก มาอีกสิ ถ้าบูลลี่เก่งก็มาอีก ถ้าบูลลี่เก่งก็พูดมาอีก
อ่ะเพลงเพลงอยากฟังเพลง
พูดมาบูลลี่ชอบบูลลี่ก็ชอบให้บูลลี่มา
อยากฟังเพลง พี่กี้อย่ามานี่ก่อน
ชอบ ไม่ต้องมายุ่ง
อย่ามานี่ก่อน
ชอบบูลลี่มาก
อย่ามานี่ก่อน
ฉันแพ้ฝุ่น
พี่มายืนตรงนี้มันจะได้ฟัง
พี่อย่ามานี่
ชื่อพี่เซนว่า
เย็นนะ
อ๋อ ก็คิดว่าจะเล่นอะไร จะฟังเพลงหรือเปล่า จ้างฉันมา
อ่ะ
โอเค
ชื่อเพลงว่า Love อะไร Love เลยร้อยเอ็ด ไม่ใช่ ชื่อเพลงว่า Love is Normal เป็นเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยมานะคะทุกคน
เออ โอเค
เราจะลองให้ฟัง
โอเคตั้งใจฟังละ
L O V E L O V
L O V E L O V E L ยังไม่เข้าทำนองเลยอะ L O V E L O V E L O V E L O V มันจะได้เข้าเพลงไหม
เออเออเออชุดนี้เหมาะ ชุดเหมาะมากเหรอ
จะทำทำไมเนี่ยฮะ
แล้วหลุดชุดเละชุดเละแล้ว
เละเละเละไม่เหลือ
เรามาก่อนเวลาหน่อย
ใช่
แต่ว่าตื่นเต้นที่จะ
แล้วเขาเขียนไว้ว่าห้ามบันทึกภาพและวิดีโอ
ไม่ใช่ช่วงทำกิจกรรม
อ๋อ อ๋อ
นี้หรือว่าอันนี้ด้วยงาน
ก็อาจจะมีสิทธิ์คลิปนี้จะโดนแบน
วันนี้
ไม่ทันเลย
ตื่นเต้นเนอะ
ตื่นเต้นมากมันคือแบบ
ดีแล้วไม่ไปเลย
คือเราดูมาทั้งเจ็ด อี พี อะ
ใช่
แล้ววันนี้เป็น อี พี ที่สุดท้ายจริงๆละ
สุดท้ายละสุดท้ายแบบ จบจบจบเรื่องแบบจบทุกอย่างละ
ใช่ เราก็เลย ได้มาดู
ใน โรงภาพยนตร์เหมือนกับ อี พี แรก
ใช่ อี พี แรกเราก็ไม่ได้ดูได้มาดู แต่ว่า
อ่า
เราไม่ได้ลงคลิปหรือแบบอะไร
อืม
นี้ให้ดู
นี่ก็ถือว่ามาอีกทีนึงก็ทำคลิปไปด้วยเลย
ใช่
ฟังนะคะ ตอนนี้พอถึงที่ปุ๊บมีการบวชเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นของต่างหู
ไม่ว่าจะเป็น
เรื่องของวิก
เรื่อง
และเป็นวิก
ไม่เห็น
หรือแม้กระทั่งสุ่มที่เอาไว้ขังไก่
ตอนนี้ครับเป็นอะไรเหมือนมีอีกหนึ่งคนอยู่ตรงนี้ เหมือนมีอีกหนึ่งคนอยู่ตรงนี้
วันนี้มาในลุคไก่แจ้
เออ ลูกไก่แซ่
เป็นไก่แก่กับแม่ปลาช่อน
ไก่แก่แม่อ้วน
ไหนลองพูดถึงเขาเรียกว่าอะไรคอนเซ็ปต์ อ่าไหนลองพูดถึงแบบคอนเซปต์ชุดของแต่ละคนหน่อย
อ่า
ไม่ให้พูดก็อ่ะสำหรับคอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์ C O N con
ไปไม่ถูก
S E P เซป
S E P T เออ
อย่ามาสอน ฉันไม่เคยต้องให้ให้ใครมาสอนฉัน เพราะว่าอังกฤษที่บ้านฉันเรียนแบบนี้
อืม
เก่งนะเขาอยู่คนเดียว
ไม่คอนสำหรับคอนเซปต์ชุดที่ทุกคนได้เห็นไปนะคะ ก็คือแต่งเป็นคือเรื่องเนี่ยมันคือ wedding plan
เออ
เป็นเกี่ยวกับแต่งงานแต่งงาน
เออ
วันนี้เราก็เลยแต่งเป็นชุดงานแต่ง ซึ่งชุดงานแต่งเราไม่ธรรมดา ท่อนบนเราเป็นสูทชายก็คือชุดชุดผู้ชาย นี่สูทผู้ชาย อันนี้ยังไม่เกี่ยว ถ้ามันเป็นสูทผู้ชาย
และท่อนบนที่หมายถึงผู้ชายรวมถึงหน้าด้วย
รวมถึงหน้าด้วยเป็นป๊าป๊า ไม่
ใช่
ก็คือเออใช่ก็ได้ หน้าหน้ายังไม่พูดถึงสิ
เออ
หน้าเรามีอีกคอนเซปต์หนึ่งคอนเซปต์คือชุดเนี่ยข้างบนเนี่ยเราจะเป็นสูทชาย แล้วก็ท่อนล่างเนี่ย คืออะไร <laughs> ตอนนี้ดูไม่ออก
ว่าเป็นเจ้าสา
เป็นเจ้า
ใช่ท่อนล่างเป็น
ว
สาว
สุ่มเจ้าสาวเป็น
เออ
feel แบบว่ากระโปรงบานๆใส่กับคู่กับคอเซ็ตเพชร แล้วก็หน้าเราแต่งมาเป็นรูปหัวใจเพราะว่า สื่อถึงความรักของน้ำเหนือกับสายลมที่มีให้
อืม
ซึ่งแต่ง
กับกีกี้
แต่งเป็นสีอะไร
ฮะ
แต่งเป็นสีชมพูแต่ไม่เห็น
แต่ในเนี้ยเป็นสีขาว
ตอนนี้เหมือนใส่หน้ากากทักซิโด
เป็นสีเหนือทั้งหมดวันนี้เราแต่งเป็น ใช่นะคะวันนี้เราแต่งเป็นไก่ ซึ่งในความเชื่ออะ
เออเออ
เห็นไหมล่ะเขามีความเชื่อ
มีความเชื่อนะว่าก็ว่า
เขามีความเชื่อว่าอ่าวันนี้เรามาเป็นไก่ใช่ไหมล่ะเวลาเขาแต่งงานไปอยู่ด้วยกันแบบเนี้ย เวลาไก่มันจะชอบ ลุกขึ้นมาขันตอนเช้าแปล่ว่าเจ้าสาวเจ้าบ่าวต้องลุกกันไปช่วยกันทำงานหากินไง
ขันใช ใช่คิด
ซึ่งไม่หรอก
คิดเมื่อกี้เลย
ชุดซึ่งไม่หรอกชุดมันใกล้มือมันหาง่าย
อ๋อแล้วคอนเซปต์คิดเมื่อกี้เลย
คอนเซ็ปต์ว่าคิดเมื่อกี้แต่เรามีตัดแบลด้วยโบไง
เออ
ต้องหวานแล้วต้องเลี่ยน
แล้วลงลงรองพื้นสีแดงมา
เป็นยมทูตเลยวันนี้
แหม ดู
ดูตัวเองก่อน
เป็น
อ่ะคนต่อไปหน่อยคนต่อไป พูดสิเหี้ย
เอ้ย
อ้าว
แต่งหญิงแล้วไม่
แต่งหญิงแล้วเขาไม่พูดนะ
แล้วเขาไม่พูดกัน
อ้าว ไม่ได้ทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ หรอ
ว้าว
คอนเซปต์ใช่ไหม
อ้วนมากดอก
นอน นอนเล่นอ่ะ
ก็ดูอยู่เหมือนขึ้นอืดดอก
คอนเซปต์ของฉันนะ
กล้องอยู่ทางนี้
แต่งหญิงแล้วไม่มองกล้องด้วยอ๋อ แต่งหญิงที่
เอออ่ะทำดีๆทำดี
แต่งหญิงที่ไม่เหมือนหญิงอะ
คอนเซปต์นะ
แต่งหญิงที่ไม่เหมือนหญิง
กี้อะแทรก
ด่า
คอน
ด่าอะไรกันเดี๋ยวค่อยไปดูในคลิป
คือคอนเซปต์ฉันนะ
เจ้าชาย
คอนเซปต์ฉันอะ
อยากให้ได้ยินด้วย
เจ้าชายน่าจะเป็นมึงค่ะอีควาย
อสูร
ของฉันน่าจะเป็นแห่ก็ได้เพราะอีกี้มันเป็นเจ้าชายไปแล้วเอาไว้หวาดมัน เจ้าชายเงือก
ไม่ด่าอะไรวะ
แต่สวย
อืม
นิดนึง
สวย
เออ ไม่เคย support กัน
จะพูดคอนเจ็ปต์ตัวเองหรือยัง
อ่ะ
คอนเซปต์
คอนเซปต์แห่
ฟังแล้วให้พวกเขาเสร็จหรือทำไมบูลลี่กัน
คอนเซปต์แห่พอรู้ไหมเหมือนแห่
แห่อาสื่อสื่อถึงสื่อถึงหน่อย
สื่อถึงอะไร
อาสื่อถึง
ถ้าในงานแต่งงานมีแห่เนี่ยมันจะสื่อถึงอะไร
สื่อถึงความเลิศเลอไง
อีแจ็คเสียงดังมากเลิศเลอ
เขาเลิศเลออะ
perfect เนาะ
เลิศเลอ perfect
อ่าจริงๆมันก็เลิศเลอจริง
อ่าถึงแห่ใช่ไหม
เลอไหมคะ
มันเอาไว้หวาน
เอาไว้หว่างความรัก
เออ
ให้คนรอบข้าง
เออเห็นไหมล่ะ
แล้วก็รวมรวมถึงเรือมวันเรือม รวมถึงตัวของเขาสองคนเองด้วยเอ้ยน่ารักไหม
เออเห็นไหมล่ะ
แต่ถ้าหล่อนจะหวานไม่ไม่ไม่ขึ้นแล้วก็หวานไม่พอ
น่ารักอ่ะ หล่อนกับฉันสองคน
thank you
อ่า
อุ้ยมาแล้ว อุ้ยจะเริ่มแล้ว กล้าคิดอ่ะ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับ
อุ้ยงานเปิดแล้วงานเปิดแล้ว
ที่เป็น
เริ่มงานแล้วแก
ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เข้าสู่บรรยากาศแห่งความรักอบอวล
รักรักรักนะคะตัวเอง รักทำไมละคนอื่นจะ รักแล้วต้องร้องไห้
ตอนนี้เรากำลังจะไป กับ Pakfaiiii ซันนี่ สวัสดีครับ สวยมากสวัสดีสวยมาก เป็นเพื่อน ใช่
ป้าทุกคนเลยค่ะ
อ่าแล้วร้อนเลยแล้วร้อนเลย
สวัสดีค่ะเราแอบดูเธอด้วยนะ
ขอบคุณมากครับ
น่ารักมากเลย
ตัวจริงสวยมาก
อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ซันนี่ เพิ่งเจอตัวจริงหล่อมากตัวจริงหล่อมาก สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับเพื่อนครับไป ใช่
ทำไมคนนั้นนานจัง
เออทำไมเดินช้าจังเลย
เล็กมากอีดอก
คนข้างล่างคนข้างล่างสามคนคนข้างล่างสามคน ขอดูก่อนว่าตกเย็นแล้วเลิกงานแล้วสภาพเป็นยังไง
ดูเอาอ่ะ
อ่ะอันนี้ยังปกติอยู่
Drag Queen Thailand Drag Queen Thailand Drag Queen Thailand ดักวาง
อืมเพราะว่าเขาเป็นอะไร
เขาเป็น Drag Queen Thailand
ดักวางดักวาง ดักวางดักวางเว้ยเด้อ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 
เราคนสุดท้าย
ใครอ่ะ
เจอ้วน
ฮัลโหล คิมจี
คือหมดสภาพกันหมดแล้ว
ใช่ คือตอนนี้เราจบงานแล้ว เสร็จงานแล้ว
คือ คืออ่อมมาก
เหมือนเรามาทำงาน
อ่อมมากเหลือแต่
ไม่ใช่ไปถึงเสร็จงานที่เราไปดูซีรีส์
ใช
Wedding Plan The Series
่
อืมใช่นะ
ตอน Special อี พี แล้ว
เออก็สนุกสนานมาก
สนุกสนานมากพูดถึงก็พูดนะ สนุกสนานมาก
สนุก ถึงแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะ ถ่ายออกมาให้ได้ดูได้
Yes
ใช่ แล้วเราก็ spoil ไม่ได้แต่ว่า ถ้าใครอยากดูเนี่ย
มันมันเหนือความคาดหวังอ่ะ
สามารถ ใช
ใช่ ถ้าใครอยากโดนจับก็ถ่ายออกมา
่ ใช่ เออ เราถ่ายไม่ได้ แต่เราก็มีบรรยากาศ บรรยากาศในงานเล็กๆน้อยๆมาให้ชมกัน
เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆ เออ ใช่สำหรับคนที่ใช่ได้มาอ่ะ
แต่หนึ่ง อ่ะ ถึงเรา spoil ไม่ได้แต่เราพูดเป็นให้เป็นคำคำหนึ่งหรือสามคำดีกว่าให้กับแบบ Special อี พี วันนี้
อ่าแต่ละคนเนาะ
อ่ะ
ฝนตก
สองคำเองอ่ะ แค่สองคำเอง
ของหาย ยังอยู่
สองคำ
อันนี้ก็สองคำ
เละ
หนึ่งคำ
เละเละเละสามครบฉันได้แล้วไม่เอา
มันคุ้มมาก
สำหรับฉัน เกินคาดเวอร์
สำหรับฉันนะ ฉันให้เป็นคำคำเดียวว่าอบอุ่น
เออ
ดูแล้วอบอุ่นมาก
มาก
และอร่อยมากด้วย
อ่าสำหรับพี่โกงนั่นเหลือสอง
อ่ะ
คำขี้โกง
เออ
ป้าของฉันนะ พาราเข้าหน่อย
ทำไมถึงสี่ล่ะ
พาราเข้าอ่ะพาราเข้า
พาราเข้าเพราะเพราะอะไร
อ่ะขอพารา เพราะว่าโดยรวมโอเคภาพรวมอ่ะ
อ่าแต่ว่าก็ว่าบรรยากาศในวันนี้ก็คือแบบถึงเหมือนโก้เลยอบอุ่นทั้งบรรยากาศและทั้งซีรีส์
Yeah
ใช่อบอุ่นมากเหมือนตอน อี พี แรกเลย คือใครที่ไม่ดูไม่ได้ดูแปดเนี่ย ก็สามารถไปดูหนึ่งถึงเจ็ดได้ และถ้าว่าหนึ่งถึงเจ็ดแบบดีมากอ่ะ ก็ซื้อแปดมาดู Special อี
หนึ่งถึงเจ็ด อ่ะหนึ่งแค่หนึ่งถึงเจ็ดก็อิ่มแล้วแต่ว่าถ้าอยากสมมติว่าให้อยากให้มัน
พี เออใช่
ending มากกว่านั้น
แต่จนแน่นอะหนึ่งถึงเจ็ดอาจจะเป็นของคาวแปดอาจจะเป็นของห่วานไง
ใช แปดนี่คือแบบ โอ้โห ฟังนะเซอร์ไพรส์เยอะมาก แต่ spoil ไม่ได้ ก็สุดท้ายนี้ก็ใครชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดปิดไมค์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ
ใช่ก็อย่าลืมตามช่องพวกเราได้ทั้งหมด แล้วก็ติดตาม ไอ จี เพื่อนเราสองคนด้วย
ใช่
ก็นี้ก็นี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะ
ขึ้นตรงไหน
ปะเป็นช่างแต่งหน้าจ้างได้แล้วก็ช่างผม
อ่ะดูหน้าดูหน้าดูผมมาดูหน้าดูผม
ซึ่งวันนี้ ซึ่งวันนี้ผมขย
นี่นี่ผม
อ่ะซึ่งวันนี้ผมขยมเอง
คือ คือดูแล้วรู้เลยใครช่างหน้าใครช่างผม
อันนี้
นี่ช่างผม
อันนี้ซักอะไร
นี่อันนี้ช่างอะไร นี่ช่างไม่
โอ้โห
ก็สุดท้ายนี้ก็รอดูว่าคอนเทนต์หลังจากเนี้ยจะเป็นอะไรใช
ของพวกเราอ่ะของพวกเราจะเป็น่อะไร คือถ้าสมมติว่าอยากให้พวกเราทำอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้นะสำหรับคนที่แบบว่าเข้ามาดูเพื่อแบบว่าอยากให้ react อะไรสนุกสนุกเพราะว่าเราเน้น joy
Yes ก็พี่ๆสปอนเซอร์นะคะ ถ้ามาเห็นคลิปนี้ก็สามารถจ้างเราได้นะคะ เราพร้อมแต่งหญิงทุกโอกาส
ใช่
แต่ไม่เหมือนหญิงผู้เล่น
แฮชแท็กไม่ใช่ผู้หญิง
ใช่ค่ะ รู้อยู่
อ๋อ
พวกเราก็ทั้งสี่คนก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบา
ใช่ต้องไปแล้ว ไปลบหน้าไปถอดจากเลนบ๊ายบาย
ย
เย้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะไปดูซีรีส์ของ
ไม่ใช่ไปมาแล้ว
อยากจะให้กูเป็นให้มากนะ กูเป็นให้ เออ กูเป็นให้แล้ว พอใจมึงยัง